ชัยไลฟ์ครับ รัสเซียเมื่อคืนนี้ถล่มยูเครนหนักที่สุดเท่าที่เคยมีมา ต้องเรียกว่าโหดจริงๆ เพราะว่าลงหลายๆเมืองและโดยเฉพาะเมืองหลวงเลยครับ กรุงเคียฟ ซึ่งจุดที่ตั้งของพลเรือนมากมายโดนถล่มโจมตีเด็กๆก็เสียชีวิต มีคำนี่คือภาพให้เห็นนะครับ ตอนที่มีการเตือนเสียงหวอดังลั่นไปทั่วประเทศเลยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเมืองหลวงแต่เมืองใหญ่ๆนั้นโดนหมด ถือว่าประธานาธิบดีปูตินนอกจากจะไม่ยอมเจรจาหยุดสงครามแล้วก็ยังต้องการฟาดให้ยูเครนนั้นเสียหายหนักจนกระทั่งต้องยอมแพ้ โดยเฉพาะหลังจากที่มีท่าทีว่าประธานาธิบดีทรัมป์ต้องการที่จะสั่งสอนปูตินด้วยการสนับสนุนยูเครนเพิ่มขึ้น ให้ยุโรปช่วยอาวุธยูเครนเพิ่มขึ้น และมิหนำซ้ำทรัมป์ยังบอกทำนองว่ายูเครนขณะนี้มีความสามารถทางด้านการทหารที่จะสู้กับรัสเซียถึงขั้นจะขับไล่รัสเซียออกนอกประเทศกลับไปสู่พรมแดนเดิมก่อนที่รัสเซียจะบุกเข้ามาในยูเครนด้วยซ้ำไป ข่าวออกมาในช่วงหลังบอกว่าประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนนั้นขอให้ประธานาธิบดีทรัมป์ขายจรวดต้องเรียกว่าจรวดทันสมัยที่สุดชุดหนึ่งโทมาฮอคที่จะไปถล่มโจมตีรัสเซียในดินแดนของรัสเซียเลยทีเดียวนะครับ โดยที่ยุโรปจะเป็นออกสตางค์ข่าวไม่ได้ยืนยันนะครับว่าทรัมป์จะขายโทมาฮอคให้กับยูเครนหรือไม่ แต่ว่าเหล่าบรรดาประเทศยุโรปขณะนี้กำลังร้อน เพราะว่ามีการจับได้ว่ามีโดรนและเครื่องบินรัสเซียเข้าไปล่วงล้ำน่านฟ้าของหลายๆประเทศในยุโรปโดยเฉพาะทางตะวันออก ซึ่งใกล้ๆกับยูเครนนั่นแหละครับทำให้เกิดความหวาดหวั่นกันอย่างยิ่งและล่าสุดมีนาโต้บอกว่าจะเสริมกำลังในทะเลบอลติก เพราะว่ามีโดรนป่วนทั้งเดนมาร์กและอีกหลายๆประเทศ จุดชนวนความกังวลด้านความมั่นคงต่อยุโรป ขณะเดียวกันมีรายละเอียดที่ให้เห็นเลยครับว่าประเทศต่างๆที่เจอกับ โดรน ลี้ลับมหัศจรรย์ โดรนเหล่านี้มาจากไหนโดรนเหล่านี้ ตั้งใจต้องการทำอะไร นี่ ให้ดูรายละเอียดนะครับ ว่า ทั้งหมดประเทศไหนบ้างที่เจอโปแลนด์ ลัตเวีย นอร์เวย์เยอรมนีเดนมาร์กสวีเดน ลิทัวเนีย ฟินแลนด์ ลัตเวียเอสโตเนียโรมาเนีย ทั้งหมดนี้บอกว่าล้วนแล้วแต่เจอ โดยเฉพาะเอสโตเนียเนี่ยเป็นเครื่องบินรบรัสเซียสามลำมาเลยนะครับ ประเทศอื่นๆนั้นบอกว่ามีฝูง โดรน สอดแนม แล้วท่าทางจะไปสร้างความป่วนให้กับประเทศต่างๆเหล่านี้ ถึงขั้นที่เดนมาร์กโดยเฉพาะเดนมาร์กเนี่ย บอกว่าต้องให้สนามบิน หลักเนี่ยหยุดไปเลย ปิดสนามบินชั่วคราว เหตุเกิดยี่สิบสอง กันยาที่ผ่านมาและยี่สิบห้าด้วย สองวันนี้ครับสนามบินโคเปนเฮเกนหลักต้องปิดชั่วคราวเพราะเจอ โดรน ลี้ลับมหัศจรรย์ของรัสเซีย พอถึงวันที่ยี่สิบห้ากันยา สนามบินสองแห่งที่ออลบอกและบิลุน ต้อง ปิดชั่วคราวเหมือนกันเพราะว่าเจอโดรนอยู่ย่านใกล้ๆตรงนั้นสวีเดนบอกว่ายี่สิบหกกันยาที่ผ่านมาก็เจอโดรนอยู่เหนือฐานทัพ เรือคาริสโครนา แม้กระทั่งเยอรมนีซึ่งต้องถือว่าไม่ใช่เป็นจะเรียกว่าเป็น ยุโรปตะวันออกไม่ได้ล่ะ เพราะประเทศอื่นๆที่เจอหนักก็คือประเทศที่อยู่ใกล้ๆกันกับรัสเซียครับ เอสโตเนีย โรมาเนียลิทัวเนีย แต่ว่าสวีเดน เดนมาร์ก นอร์เวย์เขาถือว่าเขาอยู่ห่างไกลออกไปแสดงว่าการทำเช่นนี้ คือการจงใจที่จะสร้างให้เกิดสถานการณ์ที่ค่อนข้างดุเดือดและก็รุนแรง แต่ว่าที่ชัดเจนคือเมื่อวานนี้ครับ เคียฟนี่ตกอยู่เป็นเป้าการถูกปูพรมอย่างหนักด้วยโดรนและจรวดในช่วงเช้าวันอาทิตย์เวลาที่นั่น และผู้ที่เฝ้าสังเกตมีพยานหลักฐานบอกว่า ต้องถือว่าการโจมตีล่าสุดของวันนี้นั้นเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดของรัสเซียต่อนครหลวงคือกรุงเคียฟ และก็พื้นที่รอบๆตั้งแต่สงคราม เต็มรูปแบบเริ่มขึ้นเมื่อสามปีครึ่งที่แล้ว มีคนตาย ไม่น้อยกว่าสามคนและบาดเจ็บไม่ต่ำกว่ายี่สิบกว่าคน ที่กรุงเคียฟ และขณะแน่นอนว่า ปริมณฑลของเคียฟก็เจอด้วย หัวหน้าฝ่ายทหารฝ่ายบริหารทางทหารของเคียฟเขียนขึ้นในแอป Telegram ครับ บอกว่าตายและมีเด็กด้วยนะครับที่ตายเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามคนและบาดเจ็บยี่สิบกว่าคน หนึ่งในผู้ตายที่ว่าเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบสองขวบ ซึ่งต้องถือว่าการถล่มโจมตีของรัสเซียไม่เลือกเป้าหมายทำอะไรได้จัดการเรียกว่าสเปะสปะเหวี่ยงแหไปให้ได้รับความเสียหายมากที่สุด ให้คนยูเครนกลัวที่สุดตกใจที่สุดจะได้ยอมถอย รัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนแอนดริวซีบิฮาบอกว่ารัสเซียเปิดโจมตีทางอากาศขนาดใหญ่ต่อยูเครนจรวดและโดรนหลายร้อยลำ บอกว่าการโจมตีครั้งนี้เน้นถึงความจำเป็นในการใช้บทลงโทษอย่างรุนแรงต่อรัสเซีย อันนี้หมายความว่าเตือนอเมริกาเตือนยุโรปต้อง sanction และก็ต้องลงโทษรัสเซียให้เห็นจะจะสักทีมิฉะนั้น รัสเซียจะไม่เข็ด รัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนบอกว่าปูตินต้องรู้ว่าการที่เขาทำสงครามต่ออย่างนี้มันเป็นอันตรายต่อรัสเซีย รัสเซียจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไป บอกว่าจริงๆแล้วเศรษฐกิจของรัสเซียกำลังย่ำแย่ แม้กระทั่งประธานาธิบดีทรัมป์วันก่อนก็ออกมาทั้งให้สัมภาษณ์ทั้งเขียนในโซเชียลมีเดียว่าตอนนี้รัสเซีย is in trouble ย่ำแย่เศรษฐกิจก็แย่ คนก็ตายไปเรื่อยๆ และแน่นอนก่อนหน้านี้ทรัมป์บอกว่ารัสเซียเหรอเดิมทีคิดว่าจะสามารถยึดยูเครนได้ภายในหนึ่งสัปดาห์นี่สามปีครึ่งยังทำอะไรไม่ได้ ทรัมป์บอกว่าปูตินนั้นคือเสือกระดาษจะต้องลงโทษอย่างรุนแรง จึงจะหมายความว่ารัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนบอกนะครับว่าจะต้องให้รัสเซียเห็นว่าต้องมีการค่าราคาแห่งการถล่มโจมตีรุกรานเพื่อนบ้านอย่างนี้จะต้องมีราคาแพง ที่ถูกโจมตีนั้นนอกจากเมืองหลวงเคียฟแล้วเนี่ยยังมีเมืองอื่นๆหลักๆนะครับ ทางตอนใต้นี่ก็คือซาโปริเซีย ซึ่งมีคนบาดเจ็บไม่น้อยกว่า สิบหก คน เด็กตาย สาม คน อาคารหลายแห่งถูกทำลายเกิดไฟไหม้ในซาโปริเซีย มีภาพออกมาในโซเชียลมีเดียอย่างกว้างขวางไปดูคลิปบางคลิปครับที่มีการถล่มทางอากาศเผาตึกรามบ้านช่องพังพินาศหมดเลยครับ ขณะเดียวกันในกรุงเคียฟเนี่ยก็มีโดรนบินอยู่เหนือ เมืองตลอดเวลาเสียง ยิง เสียงยิงต่อต้านอากาศยานดังขึ้น หลายชั่วโมง มีทั้งนักข่าวที่อยู่ที่นั่นและผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังเสียงระเบิดดังได้ยินด้วยการโจมตีตลอดเวลาตั้งแต่เวลาบ้านเราก็เป็นตอนเช้าแล้วครับ นายกเทศมนตรีกรุงเคียฟวิตาลีคลิสโกบอกว่าเกิดไฟไหม้ที่โรงพยาบาลโรคหัวใจ ของกรุงเคียฟ นี่แหละโจมตีแล้วโรงพยาบาลโดนด้วยครับ เห็นไหมครับว่ารัสเซียไม่ได้สนใจหรอกว่าตกลงมันคือโรงพยาบาลโรงเรียน หรือว่าเป็นอพาร์ตเมนต์ของประชาชนทั่วไป ชาวบ้านบางส่วนก็หนีลงไปสถานีรถไฟใต้ดิน ที่กรุงเคียฟที่ลึกลงไป เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าไม่มีความสามารถหรือไม่มีความปลอดภัยใดๆอีกต่อไปนอนที่บ้านไม่ได้แน่นอน ประเทศเพื่อนบ้านของยูเครนอย่างโปแลนด์ก็ปิดน่านฟ้าครับ ปิดน่านฟ้าใกล้กับสองเมืองทางตะวันออกเฉียงใต้ของ โปแลนด์เองและกองทัพอากาศก็ส่งเครื่องบินขับไล่ ของโปแลนด์ออกมาตอบโต้ครับ นี่คือรายละเอียดที่น่ากลัวมากเพราะว่ามันแปลว่าสถานการณ์ขณะนี้กำลัง หนักหน่วงร้อนแรงอย่างชนิดที่ไม่มีใครรู้ว่าทำไม ปูตินจึงยังถล่มโจมตีต่อทั้งทั้งที่ควรจะเจรจามีเสียงเรียกร้องให้เจรจาอย่างหนักมาตลอดทรัมป์พยายามจะเอาใจพยายามที่จะไม่โจมตี ด้วยวาทะ กับปูตินแต่ก็ไม่ได้ผล ปูตินคงรู้ว่าเขาสามารถจะซื้อเวลาต่อไปอีกระยะหนึ่งเลยทีเดียวด้วยเหตุนี้แหละ จึงทำให้เห็นว่า นโยบาย ของทรัมป์ที่เอาอกเอาใจปูตินนั้นไม่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ลองให้ อาจารย์เอซึ่งติดตามรายละเอียดเรื่องเหล่านี้มาเล่าให้เราฟังสิครับว่ามันคืออะไรอย่างไรบ้างครับอาจารย์เอครับ
สถานการณ์ในยุโรปตอนนี้ต้องบอกว่าน่าจับตามองอย่างยิ่งเลยครับ ความขัดแย้งมันกำลังทวีความรุนแรงขึ้นไปอีกระดับ จากการโจมตีครั้งใหญ่ที่ใจกลางกรุงเคียฟ ลามไปจนถึงความตึงเครียดที่คุกรุ่นอยู่บนชายแดนของนาโต วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าเรื่องราวมันกำลังเดินไปในทิศทางไหน คือเรื่องมันเริ่มจากเหตุการณ์ล่าสุดเลยครับ ที่ทางการยูเครนออกมาบอกว่า กรุงเคียฟถูกโจมตีครั้งใหญ่จากรัสเซีย แต่นี่มันไม่ใช่แค่การปะทะกันธรรมดานะครับ แต่มันคือการระดมยิงแบบจัดหนักจัดเต็ม ที่สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงใจกลางเมืองหลวงเลยทีเดียว และแน่นอนครับว่า พอมีการโจมตีแบบนี้ สิ่งที่ตามมาก็คือความสูญเสียที่น่าเศร้า แค่ในกรุงเคียฟที่เดียวนะครับ ตัวเลขผู้เสียชีวิตที่ยืนยันเบื้องต้นก็มีอย่างน้อย สี่ รายแล้ว ซึ่งตัวเลขทุกตัวเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขนะคะแต่มันคือชีวิตคน คือครอบครัวที่ต้องแตกสลาย นอกจากผู้เสียชีวิตแล้วก็ยังมีผู้บาดเจ็บอีกนะครับ และตัวเลขเนี่ยสูงกว่าหลายเท่าเลย มีรายงานว่ามากกว่า ยี่สิบเจ็ด คนที่ได้รับบาดเจ็บในเมืองหลวง ลองนึกภาพตามดูสิครับว่า ในเมืองมันจะวุ่นวายโกลาหลขนาดไหน ตัวเลขพวกนี้มันสะท้อนความรุนแรงของการโจมตีที่กระทบกับพลเรือนโดยตรงเลยครับ แต่ว่าเรื่องมันไม่ได้จบแค่ที่เคียฟนะสิครับ จริงๆ แล้วเนี่ย นี่เป็นแค่ส่วนเล็กๆ ของภาพที่ใหญ่กว่านั้นมาก เราไปดูกันต่อครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง คือต้องบอกว่าการโจมตีระลอกนี้มันมันใหญ่มากครับ ไม่ใช่แค่ที่เคียฟที่เดียว แต่ว่าโอ้โหมีการใช้โดรนกับขีปนาวุธหลายร้อยลูกเลยครับ ยิงถล่มไปทั่วประเทศ อย่างที่ซาโปริชาเนียเนี่ย เจ็บไป สิบหก คน ที่น่าเศร้าคือในนั้นมีเด็กอยู่ด้วยถึง สาม คน มันแสดงให้เห็นเลยว่านี่เป็นการโจมตีที่วางแผนมาอย่างดี ไม่ใช่การยิงแบบสุ่มๆครับ แล้วคำถามก็คือ ความขัดแย้งทั้งหมดเนี่ย มันจำกัดอยู่แค่ในยูเครนจริง ๆ หรือเปล่าคำตอบสั้นๆเลยก็คือ ไม่ใช่เลยครับ เรื่องมันใหญ่กว่านั้นเยอะ และนี่แหละครับ คือประเด็นสำคัญที่เราจะคุยกันต่อ เพราะว่าตอนนี้ความตึงเครียดมันไม่ได้อยู่แค่ในสนามรบแล้ว แต่มันกำลังลามไปถึงชายแดนของนาโตซึ่งเป็นการท้าทายกันตรงๆเลยก็ว่าได้ครับ ดูข้อมูลตรงนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ ไล่ไปทีละประเทศเลยนะคะ โปแลนด์เนี่ยต้องส่งเครื่องบินรบขึ้นไปสกัดการรุกล้ำน่านฟ้าอยู่เรื่อยๆเลย ส่วนเดนมาร์กก็เจอโดรนน่าสงสัยบินอยู่เหนือสนามบิน เอสโตเนียก็เช่นกันครับ กล่าวหาว่ารัสเซียส่งเครื่องบินรบเข้ามาในน่านฟ้าของตัวเอง ที่สำคัญเลยก็คือเหตุการณ์พวกนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วจบนะคะ แต่มันเป็นเหมือน pattern เป็นการยั่วยุซ้ำๆที่สร้างความกดดันอย่างมหาศาลเลย แล้วพอเจอแบบนี้บ่อยๆเข้า แน่นอนว่านาโต้ก็อยู่เฉยไม่ได้ครับ พวกเขาก็เลยเปิดภารกิจที่เรียกว่า การเสริมกำลังปีกตะวันออกขึ้นมา พูดง่ายก็คือ ส่งทหารเข้าไปเพิ่ม ยกระดับการเตรียมพร้อมรบในประเทศสมาชิกที่อยู่ติดๆกับรัสเซียนั่นแหละครับ เพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็ส่งสัญญาณเตือนไปในตัวด้วย เอาละครับนอกจากเรื่องในสนามรบแล้วเนี่ย
อืม
มันยังมีอีกแนวรบหนึ่งที่ดุเดือดไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือสงครามคำพูด
อืม
หรือว่าแนวรบทางการทูตนั่นเองครับ มาดูกันว่าใครพูดอะไรกันบ้าง
อืม
เริ่มจากฝั่งยูเครนก่อนเลย ประธานาธิบดีเซเลนสกี้เนี่ยออกมาเตือนแบบชัดๆเลยนะคะว่า เขาเชื่อว่าปูตินจะไม่จบแค่ที่ยูเครน แต่จะหาเรื่องเปิดแนวรบใหม่ที่อื่นต่อ ซึ่งมันก็ไปตรงกับเหตุการณ์ยั่วยุตามชายแดนนาโตที่เราเพิ่งดูกันไปเมื่อกี้เป๊ะๆเลยครับ ทีนี้มาดูภาพนี้กันครับ มันจะเห็นความสวนทางกันของท่าทีชัดเจนมาก ฝั่งรัสเซียเนี่ยทางการออกมาบอกเลยนะว่าเอ่อไม่มีแผนจะไปโจมตีนาโต้หรอก แต่ก็เตือนกลับมาเหมือนกันว่า ถ้าโดนรุกรานเมื่อไหร่แล้วก็จะตอบโต้อย่างเด็ดขาด ตัดภาพมาที่ฝั่งนาโต้เสริมกำลังทหารรัวๆ แถมยังมีเสียงจากสมาชิกบางประเทศด้วยซ้ำว่า ถ้าเครื่องบินรัสเซียบินเข้ามาอีกก็ยิงให้ร่วงไปเลย มันคือสถานการณ์ที่ต่างฝ่ายต่างไม่ไว้ใจกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีอีกตัวแปรหนึ่งที่น่าสนใจมากเข้ามาเพิ่ม ก็คือท่าทีที่เปลี่ยนไปของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ คือล่าสุดเนี่ยเขาออกมาพูดเป็นครั้งแรกเลยนะคะว่า ยูเครนมีสิทธิ์ชนะสงคราม แล้วก็ยึดดินแดนคืนได้ทั้งหมด การเปลี่ยนท่าทีแบบนี้ โอ้โห มันทำให้สถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศซับซ้อนขึ้นไปอีกเยอะเลยครับ เอาล่ะครับ
อืม
พอเราเห็นข้อมูลทั้งหมดแล้วเนี่ย ทีนี้เราลองมาสรุปภาพรวมกันดูหน่อย ว่าทั้งหมดที่ว่ามันเนี่ย มันกำลังบอกอะไรเรา คือถ้าจะให้สรุปง่ายๆนะครับ
อืม
มันมีอยู่ สาม ข้อหลักๆ เลย ข้อแรกสงครามในยูเครนเองเนี่ย มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เลย การโจมตีใหญ่ขึ้นหนักขึ้น ข้อ สอง ไฟสงครามมันไม่ได้อยู่แค่ในยูเครนแล้วครับ มันเริ่มลามออกมาทดสอบชายแดน ทดสอบการป้องกันของนาโต้แล้ว และข้อสุดท้ายก็คือสงครามคำพูดของบรรดาผู้นำโลกที่ โอ้โห ก็ดุเดือดไม่แพ้กันเลยครับ ซึ่งมันก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงทางการทูตเข้าไปอีก และทั้งหมดนี้มันก็นำมาสู่คำถามสำคัญที่เราต้องทิ้งไว้ให้คิดกันต่อ ในเมื่อสถานการณ์มันตึงเครียดไปหมดทุกด้าน ทั้งการทหาร การเมือง การทูตคำถามก็คือ จุดเปราะบางต่อไป จุดที่จะเกิดการปะทะครั้งต่อไป มันจะอยู่ที่ไหน และเมื่อไหร่
อืมนั่นแหละครับ
ขอบคุณที่ติดตามสุทธิ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์เอ แน่นอนเซเลนสกี้ประธานาธิบดี ยูเครนก็โกรธจัด หลังจากที่รัสเซียปล่อยโดรนเต็มที่ สิบสอง ชั่วโมงเต็มนะ ไม่หยุดเลยนะ สิบสอง ชั่วโมงเต็ม ดูภาพนี้จะเห็น ว่ามันหนักขนาดไหน ดูภาพรวมจะเห็นเลยว่า มันกว้างกระจายไปทั่ว นี่ครับภาพนี้ นี่คือ การถล่มจุดที่ถล่ม โดยโดรนและขีปนาวุธของรัสเซียใส่ทุกจุดจุด ของนี่ครับดูภาพนี้เลย จะเห็นว่ามันกว้างขวางขนาดไหน และหนักยังไง เมืองเหนือ ใต้ตะวันออกรวมไปถึงกรุงเคียฟที่เป็นเมืองหลวง เซเลนสกี้ บอกว่านี่คือนรก รัสเซียปล่อยนรกโดรนนรกสิบสองชั่วโมง ถล่มยูเครนเต็มๆโดยที่ เซเลนสกี้บอกเป็นการโจมตีอันโหดร้ายทารุณเป็นการก่อ terror หมายความว่าจงใจที่จะสร้างความกลัว ให้คนยูเครนหวาดกลัวตกใจ ที่จงใจและมุ่งเป้าไปยังเมืองธรรมดาธรรมดาด้วยนะ ไม่ใช่เป็นเมืองหลักเมืองหลวงอย่างเดียวนะ เมืองธรรมดาที่เขาไม่ได้เป็นเมืองยุทธศาสตร์ทางด้านการทหารใดๆทั้งสิ้น เซเลนสกี้บอกว่ารัสเซียส่งโดรนไม่ต่ำกว่าห้าร้อยลำ ห้าร้อยลำ และมีลูกระเบิดขีปนาวุธไม่ต่ำกว่าสี่สิบลูก รวมทั้งขีปนาวุธคินจาว คินจาวนี่คือขีปนาวุธที่พลังทำลายร้ายแรงที่สุด ของรัสเซียเลย บอกว่า เป็นการจงใจที่จะใช้ขีปนาวุธหนักหน่วงรุนแรง บอกว่าเป็นแล้วก็เป็น โดรนชาเฮด รวมชาเฮดนี่ทำโดยอิหร่าน ถือว่าเป็นโดรนที่มีประสิทธิภาพทำลายล้างสูงเช่นเดียวกัน เซเลนสกี้บอกว่า นี่เป็นการหวนกลับมาปรากฏบนน่านฟ้าของยูเครนอีกครั้งหนึ่งคือขีปนาวุธคินจาวกับชาเฮด อันเป็นโดรน ของอิหร่านซึ่งเดิมทีเคยใช้บ่อยแต่ตอนหลังหายไปแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งการกลับมานี่ตีความได้ ว่า อาวุธยุทโธปกรณ์อื่นๆอาจจะเริ่มไร้ประสิทธิภาพหรือไม่ก็เป็นการโหมระดมสรรพกำลังแสนยานุภาพทางทหารโจมตีให้ ยูเครนต้องล่มสลายและต้องยอมจำนนเสียที ในตอนที่ เซเลนสกี้เอาขึ้นข้อความรายงานในโซเชียลมีเดียนั้นบอกว่าตายแล้วสี่คนในกรุงเคียฟอย่างเดียวเมืองหลวงมีเด็กผู้หญิงอายุสิบสองด้วย เซเลนสกี้แสดงความเสียใจต่อครอบครัวและคนที่รักทุกคนทั่วยูเครน บาดเจ็บไม่ต่ำกว่าสี่สิบคน และที่บาดเจ็บมีเด็กๆด้วย เซเลนสกี้บอกเป็นการโจมตีที่อัปยศ เกิดขึ้นในแทบจะเป็นช่วงสิ้นสัปดาห์การประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติด้วยซึ่งตัวเซเลนสกี้ก็ไปปรากฏตัวที่นั่น แล้วก็ไปปราศัยด้วย รัสเซียถือโอกาสนี้เลย ถือโอกาส ช่วงที่กำลังยุ่งยุ่งอยู่ที่นิวยอร์ก ที่สหประชาชาติถล่มโจมตี บอกว่าเซเลนสกี้บอกนี่คือการแสดงจุดยืนที่แท้จริงของรัสเซียละคือเป็นจุดยืนที่ฉันไม่แคร์อะไรใครทั้งนั้นฉันจะต้องการทำลายสักอย่างต้องการจะฆ่าคนต้องการจะสังหารคนโดยไม่เลือกเป้าหมายไม่เลือกคนไม่เลือกอายุไม่เลือกวัย ไม่เลือกเพศทั้งสิ้น เซเลนสกี้เรียกร้องอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทั้งโลกเนี่ยจะต้องกดดัน รัสเซียอย่างรุนแรงที่สุดแล้วมันทนกันไม่ได้แล้ว มันทำอย่างนี้มันถือว่าไม่มี ความเป็นมนุษย์เหลืออยู่แล้ว โดยที่บอกว่า เซเลนสกี้บอกว่า รัสเซียเนี่ย คร่ำครวญ เรียกสงคราม แล้วก็บอกว่าไม่อยากจะรบแต่ว่า ใช้ การก่อ ความโหดร้ายทารุณอย่างต่อเนื่อง ตราบใดที่รัสเซียยังมีรายได้จากการขายพลังงานขายน้ำมันขายแก๊ส และยังมีกองเรือเงาอยู่ ก็คงจะยังตอบโต้ทำลายล้างชีวิตของคนอื่น อย่างไม่ปราณีปราศัย ดังนั้นนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่ ยังไงยังไงต้องมีการ รายงานแล้วก็แจ้งไป รายละเอียดนี่เขาบอกเลย มีการใช้ โดรน ทุกประเภท <coughs> ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ ตัว และมีการยิงขีปนาวุธคาลิบา คาลิบา สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ตัว แล้วก็มีขีปนาวุธยักษ์ คินเจ้าสองตัวเป็นอย่างน้อย แล้วก็ยังมีขีปนาวุธอย่างอื่นอีกหลายลูก เป็นขีปนาวุธ เค เอช ห้าสิบเก้า บอกว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยต้องไม่มี ไม่มีโอกาสที่จะอยู่ได้นะ หมายความว่า รัสเซียต้องไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้วิธีการ ความชั่วร้ายอย่างนี้ มิฉะนั้น มันจะกลายเป็นว่า อยากจะฆ่าใครก็ได้ อยากจะสังหารใคร ไม่สนใจว่ากฎกติกา สากลมนุษยธรรมคืออะไร มันเป็นความโหดร้ายทารุณที่ หนักหน่วง มาก ตรงนี้แหละที่มันหนัก และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นถามว่าอเมริกาจะทำยังไง ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าทรัมป์ เมื่อได้ยิน ข้อมูลอย่างนี้แล้วเนี่ย จะเพิ่มแรงกดดัน ลงไป ที่ ปูตินมากน้อยแค่ไหนอย่างไร และปูตินก็ยืนยันมาตลอดนะครับว่าเขา ยังเชื่อว่าการเจรจาสันติภาพไม่เกิดขึ้นตราบเท่าที่ เงื่อนไข ของเขา หรือ การที่เขาต้องการยึดยูเครนอย่างน้อยที่สุดทางตะวันออกลงมาถึงทางใต้ไม่ได้รับอนุญาต เพราะถ้าฟังดูทรัมป์ตอนหลังเนี่ยทรัมป์ก็ไม่ได้มี การยอมเอออห่อหมกกับปูตินเท่าไหร่ แต่ทรัมป์ไม่เอออห่อหมกเท่านั้นไม่พอนะครับเพราะทางยุโรปบอกชัดเจนเลยครับว่า อย่างนี้คือจะต้อง อยู่ใน การที่ อเมริกาต้องเอาจริงเอาจัง ถ้าหากทรัมป์อย่างที่เป็นข่าว บอกว่าต่อไปนี้ ยูเครนสามารถใช้อาวุธที่อเมริกามอบให้เนี่ย ไปถล่มโจมตีเป้าหมายของรัสเซียในประเทศเขาเลยเนี่ยอ่าถ้าอย่างนั้นก็อาจจะมี อะไรที่จะสร้างให้เห็นถึง ความ คืบหน้าในการที่จะกดดันให้ปูตินต้องกดดันทั้งทางด้านทหารทั้งทางด้านเศรษฐกิจและทางด้านสังคม ประชาคมโลก ตรงนี้ที่มี การกดดันจากอเมริกาพูดถึงว่าจีนเนี่ย จะต้องช่วย เพราะว่าถ้าจีนเนี่ยไม่ช่วยกดดันรัสเซีย ยังช่วยเหลือรัสเซียทั้งทางตรงและทางอ้อมซื้อน้ำมัน และเผลอๆจะมีการ ช่วยทางอาวุธบางอย่างด้วย ก็ถือว่า จีนไม่รับผิดชอบร่วมกัน ไม่ช่วยชาวโลก ในการที่จะให้สงครามนี้ยุติ แต่ก็เป็นเรื่องยากนะครับที่จะคาดว่า จีนจะยอม เสียเพื่อน เพื่อนที่สำคัญด้วยรัสเซียนั้น ถือว่าเป็นเพื่อนที่ใกล้ชิดสนิทสนมและถ้าข่าว ที่เพิ่งออกมาได้สองวัน ว่ามีเอกสารลับที่แฮกมา แล้วบอกว่า เป็น ความร่วมมือระหว่าง รัสเซียกับจีน ในการที่จะ รัสเซียจะช่วยทั้งด้านอาวุธและการฝึกซ้อม ให้ทหารจีนสามารถ มีเทคนิคของการ กระโดดร่มจากที่สูง เพื่อปฏิบัติการยึดไต้หวันถ้าเช่นนั้นเนี่ยจีนก็ยังยิ่งยิ่งต้องพึ่งพา รัสเซียมากยิ่งขึ้นทั้งอาวุธความช่วยเหลือและ การฝึกซ้อม เทคนิคทางทหารที่จะเข้าไปยึดเกาะไต้หวัน ข่าวนั้นจริงไม่จริงไม่มีใครรู้ ผมสรุปให้ดูอาวุธที่วันนี้รัสเซียใช้นะครับ ขึ้นจอให้เห็นว่านี่คืออาวุธที่วันนี้รัสเซียทุ่มเต็มที่ นี่ครับ รัสเซีย launch about กี่อย่าง อาวุธทำลายล้างไม่ต่ำกว่า สี่ ประเภท ประเภทที่หนึ่งคือโดรนทุกประเภท ที่เซเลนสกี้ใช้คำว่าชาฮัดก็คือโดรนของอิหร่าน ห้าร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ ตัว ประเภทที่สองที่วันนี้ใช้ในการถล่มก็คือขีปนาวุธ เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง เป็นขีปนาวุธทำลายล้างสูงเช่นกันของรัสเซีย ส่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและถล่มเป้าหมายในยูเครนถึง สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ตัว นอกจากโดรน หกร้อย ตัว ยังมีขีปนาวุธ เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่สิบห้า ห้าสิบห้า ตัว แล้วก็ยังมีที่น่ากลัวที่สุดสำหรับยูเครนคือเจ้าคินจาวนี่แหละ คินจาวมีขีปนาวุธที่ทำลายล้างสูงมากดังมากของรัสเซีย ส่งมาสองตัวครับ สองตัวนี้ก็ถือว่าเป็นปฏิบัติการใหญ่แล้ว และยังมีขีปนาวุธอีกประเภทหนึ่งเขาเรียก เค เอช ห้าสิบเก้า ซึ่งก็มีหลายตัวเช่นกัน นี่คือประเมินนะครับ คร่าวๆว่ามีการใช้อาวุธอะไรแค่ไหนอย่างไร และนี่คือสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะหนัก จะหนักพอสมควร และนี่คือสถานการณ์สู้รบที่หนักหน่วง และก็จะที่นำไปสู่อะไรมีอะไรนั้น ไม่มีใครสามารถจะบอกล่วงหน้าได้เลย ณ นาทีนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ